เราอยากเห็นการกระจายเรื่อง เกี่ยวกับ โครงการนี้ ไปสร้างจิตสำนึกนะครับไปสร้าง วัฒนธรรมให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยจะทำอย่างไรที่จะทำให้เช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยจะต้องคิดก่อนว่าในการเดินทางเนี่ยจะเดินทางไปสายไหนไปทางลัดได้ไหมเราก็จะเอาโครงการที่ได้10รางวัลยอดเยี่ยมเนี่ยไปขยายความต่อนะครับ ทั้งด้านประชาสัมพันธ์นะครับจัดอีเวนต์ต่างๆต่อไปในอนาคตว่าเราจะทำอย่างไรเราไม่หยุดแค่นี้นะครับเราก็จะทำต่อไปในอนาคตว่าไอเดียต่างๆของประชาชนที่ร่วมกันคิดเนี่ยจะลงไปทั้งสื่อนะครับทั้งไปจัดอีเวนต์ต่างๆตามต่างจังหวัดทั่วประเทศครับ